โอ้ยขาสวยมาก โอ้พอดีเลยกำลังอร่อยเลยนะเนี่ย เนี่ยเห็ดเท่านี้พอดี ไม่แก่เยอะ โอ้โห สวยมากเลย โหตรงนี้อีก แล้วดูนู่นอีกนู่นอีกเยอะมากสวัสดีทุกคนวันนี้ก็มาดูผู้บ่าวเก็บเห็ดข้างทางค่ะทุกคนค่ะ Pinja เก็บผลไม้ได้3 ถังแล้ว เดินหาลูกชายค่ะ นึกว่าลูกชายหายไปไหนนั่งเก็บเห็ดเงียบปัดเลยดูดิ เห็ดเต็มเลยทุกคน ดูนะนั่นน่ะนะ โอ้ยคือเยอะมาก ดูนางได้จะเต็มถังแล้วอะครึ่งถังแล้วค่ะ โอ้โหดูข้างหลังก็มีอีกนะคะ ดูดูดูนั่นน่ะเต็มเลยอะนู่นยาวไปนู่นน่ะ โอ้ยอยู่ข้างถนนเลยนะเนี่ยแม่เก็บไอ้นี่ผลไม้ลูกก็เลยมาเก็บเห็ด เก็บเห็ดรอแม่นางขี้เกียจเก็บไอ้นั่นขี้เกียจเก็บผลไม้ เอาลูกเอาเลย โอ้ย กิโลละ15นะเนี่ยกิโลละ15 ยูโรเอาให้หมดนะลูกเด้อลูกอันดอกเล็กดอกน้อยอย่างเงี้ยก็เอานะลูก เอาให้หมดลูกเสียดาย เสียดายเลยเนี่ยโอ้ยตายตายพี่น้อง ดอกอย่างสวยเลย ดอกอย่างสวยมาดูทำความสะอาดเห็ดให้เขาดูสักดอกสิให้ FC ดูนะนี่ลูกอ่ะทำความสะอาดให้ดูว่าทำยังไงเวลาจะไปขาย ตัดออกนะคะ นี่ แล้วเดี๋ยวแบมือให้เขาดูมีดหน่อยมีด มีดเก็บเห็ดเป็นยังไง นี่นะคะมีดเก็บเห็ดเป็นแบบนี้ <coughs> เอา เก็บเห็ดเมื่อวานได้11 กิโลค่ะ11 กิโลกิโลละ15โอ้โหได้165 ยูโร เนี่ยได้ยินเสียงรถไหมคะทุกคนคืออยู่ข้างถนนเลย ถนนใหญ่ค่ะ ดูนะดูนะ โอ้ยนั่นถังคุณแม่ถือมาตามหาลูก โอ้ยทุกคนดูนะ นี่ โอ้ยดอกสวยกำลังสวยเลยอะ โอ้ย เดี๋ยว Pinja จะไปช่วยเก็บดีกว่า เห็ดเหลืองปีนี้บอกเลยว่าเยอะมากเลยค่ะทุกคน Pinja บอกเลยว่าเยอะ Pinja ขายไปหลายกิโลแล้วนะคะ เห็ดเหลืองเนี่ย แต่เดี๋ยว Pinja จะให้ดูนะในสมุดบัญชีอ่ะ Pinja จดเอาไว้ทุกอย่างเลยค่ะ คือขายผลไม้ไปกี่ถัง เห็ดไปกี่กิโลอย่างเงี้ย Pinja จะจดเอาไว้นะทุกคนเนาะ Pinja จะจดเอาไว้เพราะว่า Pinja อยากทราบว่ารายได้เก็บของจากป่ามันจะเป็นจำนวนเท่าไหร่เนาะ ทุกคนดูนะ นี่ก็คือเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นเลยค่ะ ชาวฟินแลนด์นิยมกินเห็ดมันปูมากๆนะคะ เขาเอาไปทำซุปนะคะ เอาไปทำซุปแล้วก็เอาไปทำอะไรนะ ไอ้นะคะ ซอสราดกับสเต็กอะค่ะ เป็นซอสเห็ดนะคะ ราดกับสเต็ก โอ้ย อร่อยค่ะ บอกเลย ตามภัตตาคารร้านอาหารนี่คือช่วงนี้จะมีเมนูเห็ดนะคะ แต่แพงมากตามร้านอาหารนะคะ โอ้ยดูอันนี้รอยกิ่งไม้ทับค่ะทุกคน โอ้ยไม่สวยเลย เห็นไหม พังแล้วนะคะ นี่บางทีเราก็ไม่เห็นนะ ดูนะ นี่อย่างเงี้ย โอ้โหนะเห็นไหม โอ้ยจะแตกทุกคน หยิบจับแรงก็ไม่ได้ นี่โอ้สวยมาก เดี๋ยวตัดขาทีเดียวค่ะทุกคน ทุกคนดูนะ ถ้าไม่สังเกตก็คือจะไม่เห็นนะคะทุกคนสุกสวยมาก นี่ Pinja ก็จะมือดำนิดนึงนะคะ เพราะว่าเก็บผลไม้เสร็จเมื่อกี้นี่เองค่ะ ดูตรงนี้อีกโอ้ยเยอะมาก โอ้ นี่ เสียดายค่ะ เล็กๆน้อยๆก็เอาได้เลย โอ้ สามดอกนะเนี่ย สามดอก กำลังสวยเลย โอ้ทุกคนดูนะ ดู เห็ดอยู่แบบนี้ค่ะทุกคน อุ้ย ต้องค่อยๆเอาออกมา ดูนะ นี่ อันนี้คือหญ้ามอสเด้อทุกคนเด้อ โอ้ย ดู ขายาวมาก ตรงนี้ก็มีอีกนะคะ โอ้ย กลัวหัก กลัวหักมากเลย เอานี่อีกนะคะหนึ่งดอก นี่ มือติดบลูเบอร์รี่นะคะ เดี๋ยวคนจะถามว่ามือติดอะไรอุ้ย Pinja เอาไปไม่หมดค่ะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเอาไปให้ลูกชาย ลูกชายนั่งอยู่นั่นให้ลูกชายตัดขา
Kinky.
โอเค ทำความสะอาดเห็ดค่ะ ถ้าเกิดเราทำไปในป่าเงี้ยมันก็จะเรียบร้อยเราจะขายได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดเราไปทำที่บ้านอีกทีนึงมันก็ไปนั่งอีกรอบหนึ่งค่ะ ถ้าเก็บไปก็ตัดไปเลยก็แล้วตัวเลยค่ะทุกคน แต่ Pinja น่ะ เจอป่ายุงเยอะๆก็คือจะรีบเก็บรีบถอนค่ะ ทำความสะอาด จะได้ยินเสียงรถนะคะ เพราะว่าเราอยู่กันข้างถนนใหญ่เลยค่ะ <laughs> ได้จะเต็มแล้ว โอ้ยเยอะมากเลยทุกคน อันนี้ดอกแก่แล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังสวยยังได้อยู่เนาะ นี่ โอ้ย กำลังสวยเลย อันนี้คือ เตะแล้วอุ้ยนี่ไงอีกหนึ่งดอก โอ้ยสวยมากเลย โอ้โห น้ำหนักขาคือสุดยอดค่ะ เอาไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อยตัดขาเห็ดทีเดียวนะคะ นี่อีกหนึ่งดอก นี่กำลังเกิด ดอกเล็กแต่ขายาวค่ะ โอ้ ดอกเล็กแต่ขายาวมาก นี่เอา เดี๋ยวนะ มันว่าจะมีอยู่ในนี้เลย เดี๋ยวค่ะ นาน เจอจริงๆด้วย อึ๊บ นี่ นี่ไง เกือบเหยียบไปแล้ว โอ้ กี่ดอกคะเนี่ย โอ้โห คือนั่งเก็บอยู่ที่มุมเดียวจุดเดียวนะทุกคนยังไม่ได้ย้ายไปไหนนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยทำไมไม่ถ่ายเดินให้ดูป่า ไม่ได้เดินค่ะ คือขยับนั่งก็คือที่เดิมนะคะ ไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย ของ Pinja แต่ของลูกชายคือจะเต็มถังแล้วค่ะ เนี่ยเห็นไหมก็คือจุดเดียวกันหมดเลยค่ะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเต็มเลย เนี่ยค่ะ แล้วก็นี่อีกเนาะ เนี่ยเดี๋ยว Pinja จะเก็บก่อนนะ ทุกคนกลุ่มเมื่อกี้ที่เราได้นะคะ เมื่อกี้ที่ Pinja ถ่ายที่เราได้ก็ประมาณนี้ค่ะ เยอะมากแล้วเนี่ย ลูกชายบอกมีอีกข้างหน้า ใกล้ๆกันเลยโอ้ย นี่ไงข้างหน้านี่อีก โอ้เยอะมาก โอ้มีอีกว้ายเต็มเลย
เหยียบไป
ระวังเหยียบ
ในหลุม
โอ้โหในหลุมก็มีอีกว้าย ทุกคนคือเยอะมากเลยอะ ดูนะ นี่ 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 แล้วในหลุมข้างหน้านั่นอีกค่ะข้างหน้าแล้วก็มีอีกโอ้ยเดี๋ยวต้องไปเอาแล้ว ทุกคนนาทีนี้คือ Pinja จะต้องรีบแล้วนะเพราะว่าจะต้องไปทำความสะอาดผลไม้3ถังที่เก็บไว้ค่ะ เดี๋ยว Pinja จะถ่ายให้ดูหลังรถนะตอนกลับอะค่ะว่าเก็บมาแล้ว3ถังค่ะเสร็จตั้งนานแล้วค่ะเสร็จตั้งแต่11 โมงกว่าค่ะทุกคน Pinja มาประมาณ เกือบ8 โมงค่ะ 7:40อะค่ะก็8 โมงที่เก็บเนาะ3ถัง เสร็จตั้งนานแล้วแต่ที่นี่เดินหาลูกชายไง เขาข้ามถนนมาอีกฝั่งนึงเนาะอุ๊ยกล้องไปโฟกัสบลูเบอร์รี่เฉยเลย นี่ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอน โอ้โหตอนจะกลับเลยแล้วกันค่ะเพราะเห็ดเยอะมากทุกคนไม่สามารถถ่ายและเก็บให้ดูได้ทั้งหมดเนาะ อันนี้คือชีวิตจริงไม่ใช่คอนเทนต์นะทุกคนเดี๋ยวจะหาว่า Pinja เก็บเห็ดทำคอนเทนต์ไม่ใช่ค่ะเจอเห็ดจริงๆแล้วก็เก็บจริงๆนะคะ แล้วก็รีบจริงๆเพราะว่าเก็บไปขายค่ะ <laughs> Pinja ขายเห็ดแล้วก็ขายผลไม้ด้วยนะ นั่นแหละ เรารีบไง เรารีบ โอ้ดูดูดู สวยมากทุกคน โอ้ย เดี๋ยวขอตัดขานะคะทุกคน นั่นแหละลูกชายก็ได้ไหมลูก นี่แม่ ลูกชายก็ไปหาแถวนู้น <laughs> ลูกชายจะเต็มถังแล้วทุกคน ทุกคน Pinja กำลังจะกลับแล้วค่ะ เพราะว่าคิดว่ามันคงจะหมดแล้วแหละว้ายที่ไหนได้ เงิบหัวขึ้นมา <laughs> ตอนแรกเก็บอยู่ข้างล่างตรงนี้ใช่ไหม ทีนี้ก็ ลุกขึ้นยืนปุ๊บเห็นเลยจ้าทุกคน เต็มเลยดู เนี่ยเต็มเลย เนี่ย ดู แล้วก็ไม่ได้กลับง่ายหรอกทีเนี้ย เจอเรื่อยก็เอาเรื่อยแล้วดูนะ โอ้โห อ่ะ ดู <laughs> นะก็ตัดขาทีเดียวค่ะทุกคนนี่นี่นี่ ตรงนู้นอีกนะคะเนี่ยตรงนู้นอีกนะ ดู ขออนุญาตตัดขาก่อนเราจะเก็บต่อให้หมดทุกคนโอ้ยรีบมากเลยอะทุกคนจะต้องไปทำความสะอาดผลไม้ แล้วพอจะกลับ คืออะไรก่อน จะได้กลับบ้านไหมเนี่ยดูดิเต็มเลย เนี่ย โอ้ยทุกคน ทำไมมันเยอะอย่างนี้ ไม่ได้กลับหรอกค่ะ อ่ะเก็บต่อ คือเยอะมากเนี่ยดูนะ ใต้ โอ้จะเอ๋ คือแบบ ดูดูแล้วดอกสวยด้วยนะนุ่น โอ้ย มันมาเยอะอย่างนี้ โอ้ยเก็บก่อน ดูนะทุกคนเมื่อกี้ขยับออกจากต้นสน เจอตรงนี้อีกแล้ว คือโอ้เยอะมากเลยไม่ได้กลับบ้านง่ายหรอกค่ะทุกคน ดูมีแต่ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ไปเก็บลุยเลยจ้า มา Pinja จะให้ดูว่าดอกสวยแค่ไหนดูนะ สวยมาก นี่เป็นไงล่ะ โอ้ กลัวแต่จะหักแหละค่ะทุกคนเพราะว่า คือน้องจะเกิดแบบใต้ เนี่ยใต้หญ้าดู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  เอาไงดี ทุกคน โอ้ยสวยมาก คือดอกสวยมากจริงๆดูนะ นี่เดี๋ยว Pinja จะตัดขาที่เดียวค่ะ ดูนะแล้วแบบ โอ้ยสวยมาก ขอโทษขออภัยนะคะ เดี๋ยว Pinja ก็จะตัดขาเห็ด เอาไปกลับบ้านทุกคน ขอบคุณทุกคนที่รับฟังเด้อจ้ะรับดู <laughs> รับชม ไปแล้วกลับบ้านแล้วอยู่ข้างถนนเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะพาไปดูที่รถนะคะทุกคน ไป ฮะ อีกแล้ว เอาหมดทีเดียวเลยว้ายเต็มเลย เฮ้ไม่ได้กลับบ้านไงดอกเอาอีกแหละตายแหละเก็บอีกแล้ว โอ้ยเฮ้ ทางถนนเลยเนี่ยว้ายไอ้นายข้างหน้าเต็มเลยลูกนี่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  นี่ เอา โอ้โหตายแล้วทำยังไงดีล่ะทีนี้ เอานางเก็บต่อว้าย ทำไมเยอะแบบนี้ โอ้โห โอ้ยไม่ได้กลับบ้านไงดอกทีนี้เอาจิกลับหลายทีแล้ว อยู่ข้างถนนใหญ่นี่แหละ ดูจ้ะ อู้นั่นอีกนั่น ไปไปเดี๋ยวแม่ช่วยเก็บเดี๋ยวแม่ช่วยเก็บหลายโพดลูก ไม่ได้ดอกโอ้ย จะได้เว้ยดวกเป็นกอบเป็นกำ โอ้ยเองไม่ได้กลับบ้านไงดอกทีนี้เอา ดูต่อค่ะท่านผู้ชมอย่าเพิ่งไป <laughs> เก็บต่อ เดี๋ยว Pinja จะไปเอารถมารับลูกชายดีกว่าค่ะ <laughs> เดี๋ยวแม่เอารถมารับ รออยู่ตรงนี้แหละ บ่าวเก็บเห็ดข้างทาง <laughs> นี่ทุกคนบลูเบอร์รี่3ถังแล้วก็เห็ดเกือบ2ถังค่ะแต่เป็นถัง11ลิตรกับพ่อเป็น <laughs> โอ้โห พ่อเป็น2ถังเต็มแหละค่ะ ไป ทีนี้ปิด นี่ก็คือ มาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนผลงานเนาะ ไปเดี๋ยว Pinja ก็จะไปทำความสะอาดผลไม้แล้วค่ะและวันนี้เขาก็จะมารับผลไม้กับเห็ดในวันเดียวกันเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาลุ้นคลิปถัดไปว่า Pinja ได้กี่บาทนะคะทั้งหมดนี้ นะคะแต่เห็ดจะรวมกับของเมื่อวานที่เก็บได้11กิโลค่ะทุกคนเห็ด11กิโลกับวันนี้ยังไม่ได้ชั่งว่าได้กี่กิโลเนาะแล้วก็ผลไม้อีก3ถังค่ะ Pinja ต้องขอโทษที่ไม่ได้ถ่ายหน้าตัวเองนะคะเพราะว่าดูไม่ได้เลย ไปค่ะ เห็ดวันนี้ประมาณ17กิโลหรือ18กิโลนี่แหละค่ะต้องรอดู ชั่งอีกทีนึงเนาะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าทั้งหมดนี้เราจะได้กี่บาทคนเนี่ย คือเห็ดอันเนี้ยน้ำหนักเยอะแต่ถ้าเกิดค้างคืนเมื่อวานเก็บมาแล้วก็ค้างคืนไว้ไง มันก็จะน้ำหนักเบาเนาะ นั่นแหละ เห็ดสวยมากแล้วก็เยอะมากด้วยปีนี้ค่ะทุกคน ถ้าอันไหนไม่สวย Pinja ก็จะเอาออกนะคะทุกคน วันนี้ก็มาขายเห็ดค่ะ แล้วก็ได้ผลไม้มาสามถังนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะว่าทั้งหมดโอ้โหดูเห็ดสวยมาก ว่าจะเป็นเงินเท่าไหร่เนาะ เนี่ยเยอะมากเลย ทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยจ้า ทุกคนดูดอกนี้ดิ โอ้โห สวยมาก นี่สวยมากเลย น้ำหนักดีค่ะ แล้วก็แบ่งๆไปคนละชามนะคะ นี่ เห็ดอันนี้ราคาดีค่ะทุกคน ราคาดีมากเลยเนาะ กิโลละ 15 ยูโรนะคะทุกคน บางคนก็ขายกิโลละ 12 13 ก็แล้วแต่เจ้าไหนจะขายนะคะ Pinja อาจจะดูเหมือนเป็นหวัดแหละ แต่ว่าแพ้อากาศนะทุกคนเนาะ ไม่ต้องตกใจนะ ไม่ได้เป็นโควิดนะคะ เป็นอย่างเงี้ยทุกปี แพ้อากาศ แพ้ต้นไม้ แพ้เกสรดอกไม้อะไรเงี้ย นี่ วันนี้ก็ได้สามถังนะคะ สามถังก็คือ 150 ยูโรค่ะ อุ๊ย Pinja เมื่อยหลายหลายพี่น้อง กว่าสิได้แต่อย่างเนาะ ก็ได้ไอเนี่ยบลูเบอร์รี่สามถัง เห็ดก็จะส่งวันนี้ขายวันนี้นะคะ ก็ประมาณ 17-18 กิโลนี่แหละ ต้องชั่งอีกทีหนึ่งค่ะ แต่กะว่าประมาณนี้ค่ะ เนาะ ไม่ 17 ก็ 18 ละจ้ะ เดี๋ยวคนก็จะถามว่า อุ้ย Pinja นี่ให้ถังหนึ่งใส่เท่าไหร่ ทำความสะอาดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันค่ะ Pinja ให้หลายแถมผมนี่จ้ะ อ่ะ ว่ากิโลป่ะเนี่ย เอาลองดูดู ตากล้องดูสิ โอ้ย มัน 5 กิโลจุด 8 ค่ะ 5 กิโลจุด 8 พุ่นเด้ คนอื่นเขาขายเขาก็ให้ 5 กิโล บางคนเขาก็ให้ 5 กิโลจุด 4 อะไรอย่างเงี้ย 5 กิโลจุด 5 Pinja ก็จะให้แค่ 5.5 กับ 5.6 แต่รอบนี้ โอ้โห เพราะว่าบลูเบอร์รี่มันสวยค่ะ แถมๆไปเถอะค่ะ ไม่เป็นไรเนาะ ถังละ 50 เป็นเงินไทยเท่าไหร่ เดี๋ยวนะ Pinja จะลองคูณกันดูก่อนค่ะ 150 ยูโรก็คูณด้วยเรทเงินไทย 38 จะเป็นเท่าไหร่ล่ะ Pinja ก็ตกเลขคือเก่าจ้ะ ก็ลองพากันคูณดูเด้อ เดี๋ยวมารวบรวมราคาทั้งหมด ขายวันนี้หมดทั้งหมดนี่แหละ เดี๋ยวมารวบรวมค่ะ ว่าเราจะได้ทั้งหมดกี่บาทเนาะ เดี๋ยวรอรถมารับค่ะ เดี๋ยวรถก็จะมารับของเนาะ ใครว่างก็ไปป่าเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าสิเจ็บเอวจักหน่อยจ้า คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ อย่าลืมฝากแชร์ Pinja ด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้า ตอนนี้เราก็นั่งรอขายของหลังบ้าน <laughs> เดี๋ยวลูกค้าก็มาแล้วค่ะ รอขายของหลังบ้านนะคะ คนนั้นก็ช่วยทำความสะอาดดีดี ขยัน ขยันมากเลย พรุ่งนี้จะไปเก็บเห็ดอีกนะ ไปไหมพี่ ไป ไปครับ นั่นเห็นไหม <laughs> สนุกเห็ดเยอะ สนุกเห็ดเยอะจ้า นี่คือบลูเบอร์รี่ 3 ถังนะคะ ก็คือ 150 เมื่อกี้ ส่วนอันนี้คือค่าเห็ดค่ะทุกคน 240 ค่ะ อุ้ย ลมมา ลมมา นี่ อุ้ย นั่นน่ะ ลมมาจ้ะ นี่แหละจ้ะ ก็ได้ประมาณนี้เนาะ อันนี้กี่ร้อยละบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวก่อน ขอนับก่อนเด้อ 100 200 300 เดี๋ยวเด้อ 100 200 300 390 พะนะ อู้ย พี่น้อง 390 เจ้าคูณ 38 เบิ่งเด้อว่าข่อยได้เงินจักบาทมื้อนี้ ป๊าดติโถ ได้เยอะมากเลยค่ะ